มื้อนี้มาตามความฝันแม่เจ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันโค้งสุดท้ายอีกแล้ว เพิ่นฝันว่าเพิ่นลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ก็เลยไปเห็นงูเห่าเผือกอยู่ในห้องน้ำเพิ่น บัดนี้มันก็เลยเลื้อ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 ยเข้าไปในบ้านเพิ่นไปอยู่หิ้งพระหรือว่าอิหยังนี่ล่ะค่ะ ก็เลยสะเดิดตื่นตกใจ จะเป็นแบบใดไปตามได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับแม่เก๋ป
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
าด แม่เก๋เลขเล่าคือเขาคักเขาแน่แต่สามตัวตรงเถอะ
โอ้มีคนถือบ่จ้า
<laughs> เลขเล่าว่านี่เขา เก้าแปดห้าเด้ ที่เขาลงให้กันว่าเป็นปลาไหลเผือกเนาะ
จ้าใช่
เอาย้อนพี่น้องฟังเนี่ย ก่อนสิมาตามยังไงพอได้ยินข่าวว่าแม่เก๋ฟันมาอีกแล้วฟันลักษณะเก่าแต่เป็นสีเผือกคือกัน แต่ว่าเขาก็สิมาย้อนย้อนคลิปปลาไหลเผือกก่อนเพื่อให้พี่น้องเข้าใจนำ
อ่า ฝันว่าหมู่ชวนไปสระคูเงินหลังเมรุ ไปทางเดียวกันน่ะ แต่ทางเดียวกันกับป่าช้าจ้ะ มันว่าเวียดนามน้อยๆอีบึงไอ้ มีแต่ปลาซิวมีแต่มันเลยมันเลยชวนไปสี่โมงห้าโมงนี่จ้ะ เลยไปกัน ไปสอนปลา ปลาซิวกันพอสอนสอนมันได้พ้อรู มันได้มันได้ มันก็ได้จกเราก็ว่าสิไปจกซอยมันมันบอกว่ากู กูพ้อก่อน ก็เลยก็เลยบ่ไปยุ่งกับมัน ก็สอนปลาซิวไป บัดนี้มันได้พ้อปลาไหลสีขาว มันพ้อแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งเราก็เดี๋ยวเบิ่งมันก็จับ มันก็คุมจับมันจับบ่ได้มันเลยเอิ้นเรามาอีหอยลอยมาซอยกูแหมบัดนี้ก็เลยซอยพากันจับไปจับมา กีก็เลยได้หัว จับสองมือบังหัว แล้วก็หมู่ก็จับสองมือตรงหาง บัดนี้หันเราก็เลยว่าสิเอาไปใส่คุหันกลับมาก็เห็น ปู่ตา ตาปู่กับ
เออตอนพูด
กับกับ เมียเลามั้งใส่ชุดขาวคือกัน
อืม
ตายาย ปู่กับย่าจ้ะก็เลยบ่ได้ย้านดอกจ้ะเพราะว่าเพิ่นยิ้มให้ก็ ก็เลยว่าสิใส่คุพอหันหันกลับไปอีก มันก็เลยเป็นคนใส่ชุดดำย่างอยู่ข้างหลังเราแต่ว่าบ่ได้สนใจเราเราก็สิเอาไปใส่คุพอหันกลับมา มีคนใส่ชุดดำจ้ะย่างมาหาเรา แต่ว่าบ่มีขาก็เลยมองหน้ากันก็เลยจ้ำเข้าบ้าน
จับจับหัวงูหางงูเรียนต้องกันเลย
เออจับ เออ จับ
เออมันปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล ปลาไหลเผือกแล่นเข้าบ้าน พอพอเข้าบ้านเห็นคนย่างแล้วก็เลยเซาก็เลยหยุด
อืม
ก็เลย เซาหายใจเซาแล้วแล้วก็เลยวางลงดินจ้ะ
อืม
นี่ล่ะจ้ะเกิบอิหยังปลาซิว
งวดนั้นเขา
วินก็บ่เอา
งวดนั้นเขาซื้อเขาตีแปดแปดห้าเอ้ยมันห้าแปดห้าเนาะ
จ้า เออจ้ะ
แล้วก็ตีเก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
ก็เลยออกล่าสามตัวตรง
จ้ะ
แต่ว่า แม่เก๋ก็เลยว่าฝันอีกแล้ว แต่ว่าเป็นฝันเป็นงูเผือกวันเนี่ย
จ้า
ก็เลยฝันไปได้ว่าฟังนะ
ฝันว่าจะเข้าห้องน้ำนี่ออกมา ออกมาจากห้องนอนจ้ะออกมา มันก็พอออกมา แล้วก็มีอิหยังมาไต่เลื่อยขาเฮาแหมเฮาเฮาก็เลยตกใจเฮาก็เลยแล่น แล่นแล่นเข้าไอ้ไปเปิดไฟไว้จ้ะ พอพอเปิดไฟมันเป็นงูเห่าเผือกแม่นบ่เห่าหรืองูจงอางเพราะว่าสั่น
แม่นแม่นเออ เอาสัตว์อะไรเป็นงูเห่าเนาะ
อ่า งูเห่าสีขาว เลื่อยเลื่อยไปฮอดหิ้งพระเฮาก็เลื่อยขึ้นขึ้นขึ้นไป ไปเรื่อยตรงพระแล้วก็ลงมาหาพระแม่พวกพระแม่ พระแม่อุมาพวกพ่อพระพิฆเนศน่ะจ้ะ
ครับ
พ่อศิวะแล้วก็เลื่อยลงมาหา ไอ้ แล้วก็มีไอ้ปู่
ปู่พญานาค
ปู่ ปู่ไอ้พวกปู่พวกกุมาร
อืมของไม่เก๋เนาะ
อ่าแล้วก็เราเราพอเลื่อยรอบเรามาวนอยู่บ่องปู่จ้ะองค์ปู่ สังขารปู่
ครับ
ปู่พญานาค
ก็เลยตื่น
อืมก็เลยก็เลยตื่น
ครับเอาพอดีเป็นฝันสองเนาะ
อ่า
ติดต่อกัน คือมือว่านนี่ไม่เกี่ยวว่าสิย่ำ
จ้า
ฝนตกมาเลยเลยไม่ได้มาย่ำ
จ้า
มันก็เลยออกแปด ออกเก้าแปดหาเนาะ
จ้า
สามตัวตรง
จ้า
แต่ว่าบัดนี้มันมี ปัญหาคือว่าไม่เก๋ฝันขึ้นอีกทีหนึ่งแล้ว
จ้าจ้า
หมอเลยคิดว่าเฮ้ย ให้ฝันทั้งสามมือซ้อนเกี่ยวกับงูกับงูไหล งูเผือกปลาไหลเผือก ลักษณะนี้ไม่สิออกเลยไงน้ำเด้อเนี่ย แล้วก็
โอ้สาธุ
ก็เลยสงสัยก็เลยได้ย้ำอีกมื้อนี้ล่ะ
อ๋อฝันแต่เห็นแต่อั่นอิหยัง
จ้า
เออ
งูเผือกเผือกนั่น
เออมีแต่เผือกแม่ปลาไหลเผือกงูเผือกแล้วก็ จงอางเผือกอีกมาล่าสุดเมื่อคืนเนี่ย
งูเผือกงูเห่าจ้ะเพราะว่าถ้า
บ่
งูเห่า
ถ้าถ้ายาวเป็นงูงูจงอาง
เออเป็นงูเห่าก่อนวะตัวเก่าก่อนวะ
ถ้าถ้าสั้นเป็น
งูเห่า
งูเห่าสั้นมันสั้น
อืม มันสัตว์มามันขึ้นเนี่ย
เออสั้น
เอาเป็นฝันสามที่เกี่ยวกับงูครับ
อ่า
สั่นงูเห่า
พวก
แล้ว
พวกปลาไหลเผือกเนาะ
แล้วมื้อของมื้อคืนก็คือ
คือล่าสุดมันขึ้นเนี่ย
อ่า ลูกอยากกินนมในฝันนี่จ้ะลูกอยากกินนมเขาก็เลยเอาขวดมาให้ไอ้กล่องมาบ่เอาจะใส่ขวดเขาก็เลยตื่น ตื่นขึ้นมาเขาก็มาเปิดไฟ พอเปิดห้องนอนมันจะงูงูเห่า
งูเห่าเผือก
เห่าเผือกอ่ะก็เลื่อยเลื่อยขึ้นมุ้งเลยไหมจ้ะ เลื่อยเลื่อยขึ้นมุ้ง เขาก็เขาก็หาไม้มาไล่หนีเพราะว่าเขาย้านเขาย้านมันไปกัดลูกเขา
อ่านเนาะ
อ่ะ ไอ้พอพอพอหาไม้เคลียร์เคลียร์ออกจากอยู่เทิงมุ้งนะเคลียร์เคลียร์ออกเทิงมุ้ง
อืม ล้างมุ้งเออ
อ่า
อืม
นี่ไปได้ต่อมาเนี่ย
เคยบ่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 ออกบ่ไปไปเคลียร์ดูๆก็ได้ย่างก็เลยเลื่อยมาหาเรา
บ่ไป
พอจะเลื่อยมาหาเราพอสิ ไอ้พอสิ
ฮอนเมื่อกี้
ฮอดเราเราก็เลย
ตื่นดิ
กรี๊ดมันก็เลยตื่นจั่งซี้แบบนี้จ้ะ
โอ้
โอ้ฝันตาย้านน่ะ
อืมแต่ว่ามันมีของใส่แม่แม่ตุ้ยหนึ่งกับปลาไหลเพียงบ่ มือปลาไหลเพียงเฮาตีให้ไปแล้วแปดห้าเพิ่นว่ามักตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
เฮาตีสามตัวเก้าแปดห้าแปดห้าแปดห้า แล้วก็แปดห้าเท่านั้นเนาะเพิ่นก็มา
จ้ะ มีแต่แปดห้าละมั้ง
แล้วก็มามือเลขเล่าแหมมือเพิ่นว่าสิย้ำเฮาบ่ได้มาน่ะ มันก็ออกสามตัวตรงเลยเก้าแปดห้า แล้วขึ้นขึ้นมือออกแล้วแล้วก็ฝันอีก ฝันเมื่อคืนเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปมาเกี่ยวงูตัวเก่าอีกผมเลยคิด
อืม
ฝันแต่อยู่
ว่าเออ
ฝันอยู่หม้องเก่าติ
แม่นผมเลยคิดว่านี่ก็เป็นเลขไงเด้อ สิบ่ให้ว่าแม่นเราแปดห้าเพิ่นก็ต้องเป็น ในความฝันเมื่อกี้สักฝันในฝันหนึงนี่แหละ
อ่า
หรือพี่น้อยตีแบบเกี่ยวกับปลาไหลเผือกงูเผือก ลองเบิ่งก็ได้
โอ้เพิ่นว่างูงูอยู่หลังมุ้งบ้านเลขที่เท่าใดคะ
เออวันเดียวก็ขึ้นอยู่เลยตามมาได้ทีนำ
บ้านเลขที่
สามหกสอง
ติ
อืมเลข
เพราะว่าเพิ่นว่างูอยู่นั่นมันจับอยู่หลังมุ้งน่ะ
เออเลี้ยงมุงเลขบ้านนี่แหละ
แต่แต่ว่าแต่ว่าฝากไอ้สะสามสองเนี่ยจ้ะ
สามหก
เพราะว่าเพราะว่าไอ้รถลูกชายถูกขโมยมาได้สองปีแล้วบ่ได้บ่ได้คืนหรอกจ้ะสงสัยจะไปยึดท่าทายแถวเพื่อนบ้านเขาแล้ว
มันจะใส่ เขาใครเหรอ เออ
วันนี้ก็เลยลูกชายฝันเห็นว่าเห็นรถเจ้าของ
ลูกชาย
ในฝันเห็นรถเจ้าของแต่ว่า ย่างไปหารถเจ้าของมันก็ไกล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 
ใครออกเลย
ไกลออกเรื่อยๆ ไกลออกเรื่อยๆเพิ่น
บ่ได้ขึ้นมาในฝัน
อืมก็บ่ได้ก็ก็จับบ่ได้จับรถเจ้าในฝันก็จับรถเจ้าของบ่ได้
อืม ทะเบียนหยัง
เอ่อเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยบอกแม่ซื้อทะเบียนรถให้ปังแหน่
ทะเบียนตัวใด
ทะเบียนรถสามสอง
ทำนั่น
เออ
ทะเบียนรถมีสองตัว
อืม
จ้ะ
อ่ามาตกกับเลขบ้านเถอะเอ้าน่าสนใจเด้อเนี่ย
ทะเบียนรถคือน้อยตัวแท้
เออ เนาะ
สามสอง
แต่ว่าที่ขอย้ำเตือนเนี่ยคือเรื่อง ปลาไหลเผือกเนี่ยเนาะครับงูเผือกเนี่ย
อ่า แต่ว่าสิตีจั่งใดล่ะตีบ่เป็นหรอก
เขาก็สิย้ำเพราะ
ไอ้ตรงปลาไหลก็ตีคือตารวยตีให้คำพากับแปดห้า
อืมก็สิเอาสิเอาเก่าตามเก่าก่อน เออไปเขียนว่าอะไรวะ ไป ไปเขียนว่า ห้าแปดห้าเนาะ
อ่า
แล้วก็เก้า
ห้าแปดห้า
แปดห้าเออ
อ่า
ที่คลิปแรกเนี่ยที่เขาลงไปเนี่ย
อ่า
มันอาจจะเป็นคลิปนี้เขาแล้ว
อ่า
แล้วก็แปดห้า
มันก็เข้าลาวไปแล้ว
เก้า
มันก็ อย่าลืมนะ
แปด
เลขพยาคำผ้าที่เขาฟันจะนั่นน่ะ
อ่า
มันก็ยังออกสี่เก้ามันออกเล่ามือนี้แล้วก็ออกไทยต่อ
อ่า อ่า
ผมก็เลยว่าบ่แน่ นี่
อ่า
แปดห้าห้า
เออการสิออกไทยอีกก็ได้
อ่า
แต่ว่าให้เขาย่านว่ามันออกแล้วก็ไปเน้นเลขบ้านเนาะครับเลขนอกปอนเนี่ยเนาะ เดี๋ยวน้องแม่นน้องปังเนาะ นี่เป็นวะ นี่เห็นวะ
เอาตะรวยเมื่อวานตะรวยก็บอกว่ามันเจ็ดหนึ่งบ่อง โอ้ย
ก็สิว่าตีเจ็ดหนึ่งแหละแต่ว่า มาเบิ่งแล้วมันน่าสิย้ำอยู่เลขที่ไม่เกได้แล้วนั่นน่ะ
อ๋อ
เพราะเพราะว่ามันเข้ากันแล้วเข้ากันนี่แหม
อ่า
ที่แรกก็ว่าเขาตีเจ็ดเก้าพอละก็สิว่าหลายตัวไปโพด
จ้ะ
ก็เริ่มคิดว่ามันวนอยู่เกี่ยวกับบ้านสองมือเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แต่คงสิเป็นเลขบ้านนี่แหละ
ยันคือวงจอ
วงเล็บมันเป็นเลขเดียวกัน
เอ้ยสามสอง
อืมมันซ้ำเลขเดียวกันไหม
เน้น
เน้นเนาะไม่ตุ้ยเนาะแล้วก็ แปดห้าห้าแปดเนี่ยเนาะ เอาซ้ำนี่เราพี่น้องนะครับ อืม มีเจ้าเก็บเก่าว่างูงูธรรมดางูกับงูเพียกขนาดเก็บเก่าอยู่เด้ แต่สิลายเนาะเอาเก็บแล้ว กันเนาะกันเดี๋ยวจะพี่น้องเนาะหาพี่น้องที่ว่างูเพียก
อ่า อ่า
ก็สิ เก็บเก่าเก่าเก็บตลาดตัวเก่า
อ่า
บ่เกินนี่ดอกเพราะว่า คำว่าเผือกเป็นของมงคลเนาะ
อืมจ้ะ
เอาพี่น้องช่วยตัวแรกครั้งแรกก็ยาวจังหน่อยแต่ว่า ตั้งใจฟังจังหน่อยเพราะว่าฝันเราฝันดีดีนะครับ ฝันสามขึ้นมีแต่ปลาไหลเผือกงูเผือกเนาะ สามขึ้นเนาะ คือว่ามันฝันดีครับในวันนี้ ก็คิดว่าอาจจะเป็นเลขรัฐบาลไทยนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเล่าไปแล้วสามตัวตรงนะครับเนาะ แต่ว่าก็คือว่าจะเป็นเลขไทยต่อนะครับ สำหรับความฝันเมื่อกี้ในวันนี้นะครับ ครั้งแรกก็ได้ปลาไหลเผือกครั้งสองนี่งูเผือกเลื่อยขึ้นห้านพระ
อ่า
ฝันสามนี่งูเผือกคือหลังมุ้ง
แต่ว่าก่อนก่อนสิไอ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 
ก็เร็ว
ไอฝัน
ซื้อเลขตัวใดไปปะ
เอ่อบ่ก่อนก่อนสิฝันว่าไอ เจ้าเจ้าของงูเลื้อยขา
อืม
ไอ้ฝันฝันมาก่อนว่าไปเหยียบหัวงู หัวงูเผือกเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้ไปเฮ็ดนาตอน
อืม
ก่อนที่เราสิฝันนะ
ก็จะนะเออ
ไปให้ฝันว่าให้ไปเฮ็ดนาเราได้ไปเบิ่ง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 นาที่เพิ่นที่เพิ่นสิให้เฮ็ด
ก็เสียให้เออ
เออเราพอเราไปเราก็กลับมาฝัน แต่ฝันมื้อแรกอะก่อนก่อนสิเป็นเลื่อยว่าเราฝันอยู่หม้องเฮ็ดนาตรงเฮ็ดนาเราฝันว่า
อืม
ไปเหยียบไอ้ไป
งู
หัวงูเผือก
อืมก่อนจะมาฟันเป็นเรื่องก่อนจะมา
เออก็เลย เพิ่นก็เลยตามมาจั่งใดบุ
ตามมาจะหอดเจอกับเฮียนนะ
อา
เอาก็รอบเบิ่งเด้อนะครับว่าแนวเลขแปดหามเก๋เขาแล้วนะครับก็กันไว้คือเจ็ดเก้านะครับแต่ว่าเพิ่นฝันงูอยู่ในบ้านมันสองขึ้นซ้อนแล้วนะครับก็คือ
อืม
สามหกสองเป็นเลขบ้านนะครับลูกชายโทรมาบอกแม่ฝันเจ้ารถที่หายไปแล้ว ย่างไปนั่งรถรถก็มีแต่ถอยหลังไปถอยหลังไปนั่งกันได้ก็บ่พอนะครับเนาะส่วนใหญ่เขาว่ารถหายให้นั่งบ่ได้มักออกนะครับเออจะเป็นรถสามสองตัวเดียวเนาะ
อืม
เราพิจารณาเบิ่งซอยกันเด้อนะครับสำหรับวิธีในวันนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นมักอีหลีก็คือแปดห้าห้าแปดเนาะนะครับ สามตัวก็ลองเบิ่งพี่น้องหาดอกไทยนํนะครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้พิจารณาซอยกันเนาะ เอาโชว์เที่ยวว่าไม่ตุ้ยเฮา ไอ้โชว์เที่ยวเนาะมันโดดยากเนาะ
นี่ยังเจ็ดเก้าก็มีติ
เจ็ดเก่ากันเด้เจ็ดกันงูงู งูเผือกงูหยังต้องเป็นเจ็ดเก่าแหละ
ปลาปลาปลาตรงปลาไหลเผือก บ่รวยก็กันเจ็ดเก้าไว้
เพราะ อืม แม่นเพราะว่าเขาสังเกตดีที่มันมันมันตุ้ย
ฮ้อน
มันมีแต่เผือกนะปลาไหลเผือกงูเผือก
อืม
งูเผือกกับสองมือซ้อนปลาไหลเผือกกับมือหนึ่ง ให้สิว่าออกแล้วมันขึ้นมาฝันต่ออีกเมื่อคืนนี่อ๋อ
ฮ้อน เนาะ
ก็เลยคือวันจะเป็นรัฐบาลไทยเลยเนี่ย ให้เขาว่าเปลี่ยนหาออกไปแล้วเขาก็ไปเรียนเลขบ้านเหมือนว่าล่ะ เลขบ้านก็สามหกสอง แล้วก็สามสองเนี่ยอืม นี่นาเรียนเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับลูกชายเนี่ย ให้คิดว่าบ่มักแปดหาเด้ให้การมันคือเจ็ดเก้าบ่เล่นแปดหาเนี่ย ท่านได้ออกเนาะ หรือพี่น้องอีกทีเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ซอยมา มารวยได้เลยนะครับ เพิ่นก็ฝัน ดีสูงสูงฝันเลยเนาะ ตั้งแต่อันปลาไหลเผือกงูเผือกนี่ล่ะ
ถ้าว่าเขาเลขง่ายหามว่ากันนะจ๊ะ
โอ้ยบ่มีว่าเนาะว่าเขาเลยแยกกระถาซื้อเด็กเล่าแล้วเด็กเล่าเขาดีบ่นี่
บ่มีผู้ใดรู้แล้วว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
แล้วไม่ตุ้ย
อันออกก็รวยซั่นตั่ว
ให้เพิ่นว่าเขาเลยไงเขาเขาเด็กเล่าตัวเด็กเล่ามันเขาดีก็ได้
เลขลาวสิ
อืมข้าวเดียวเขาข้าวเดียวเขาเด้
บ่มีผู้ใดรู้ดอกว่าสิออกตัวใดเนาะ
อืม
เพราะว่ามันว่าเขาหลายกว่าแล้วอยากอาย
โอ้ยบ่เด็กเล่าเจ้าเขาประจำอยู่เด้พี่น้องบ่ได้ตามซื้อ มือปลาไหลเผือกมันบอกมันว่ามันมาต่อมาบอกสามตัวตรง
อ่า
จำเลยว่า
จำได้
เฮาก็ขึ้นซั่นแล้วเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งสังเกตเอาเนาะแต่ความฝันนี่เพิ่นฝันดีครับ บอกดีลาไปแล้วยังมาฝันเห็นงูคือเอาก็แสดงว่ามันสิเป็นเลขใหญ่ต่อนะ เอาลองดูพี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอาเด้อนะครับสำหรับความฝันเมื่อกี้ มาเลยขอบอกคร่าวๆเนาะสามฝันเนาะ ฝันแรกก็คือฝันเห็นปลาไหลเผือกนะครับหมู่กับ หมู่เพิ่นกับเพิ่นนี่จับหัวจับหางแลนหนีผีเนาะ
อืม
ก็เลยพาตีกันห้าแปดห้าเก้าแปดห้ากับแปดห้าห้าแปดนะครับกันเจ็ดเก้าบ้างตอนนั้นว่า
จ้ะ
แล้วฝันสองนี่ก็ยังมาฝันเกี่ยวกับเฮียนอีก
อ่า
เห็นไอ้งูเผือกงูเห่าเผือก
อ่า
เลื้อยอยู่หิ้งพระเนาะนะครับ
จ้ะ
หิ้งพระ บ้านเลขที่เพิ่นก็สามหกสองนะครับหมู่สามนะครับบ้านเลข
สามหกสองเลยสามสามสองหกตัวสามสองหกไหม
เห็นว่าสามหกสอง
ช่างมัน อันเดียวกัน
อันเดียวกันล่ะ
อ๋อสามสองหกหกสองอันเดียวกันแล้ว
เอออันเดียวกันล่ะได้เขียนล่ะ
อืม แต่ว่าอันบานนี้ ขึ้นสามยังมาฝันเห็นงูเผือกตัวเก้าอีกอยู่หลังมุงอีกเนาะ
จ้ะ
สรุปก็ประมาณนี้แหละพี่น้องมักตัวได้ตีเอาเรียกเอาเด้อนะครับให้โชคให้มันนะไม่เกี่ยงวันนี้แห้งปังลำด้วยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
จ้า เอ้าแสดงว่าวันที่สิบหกออกทั้งลาวออกทั้งไทยเลย
ฮะ
ปิดไหมสวัสดีครับคือบ่ปิดนะ
เมียน เออ
ออก